อยากรู้ว่าเจ้าของบัญชีคือใคร แค่นั้น
โทรศัพท์ของมันบักผู้ต้องหาผู้ใส่
หามันนะ หาวิธีเอาจนได้นะแต่เมื่อวาน
อยู่ หัวสลานะครับติดหัวสลานะ
ชัดๆให้ผมหน่อย
อ๋อดูใช่ไหม ไม่มี ห่อไปเก็บก่อน
เอาสามผู้ต้องหาไปเก็บก่อนครับ
เอาสามห่อไปเก็บก่อน เล่นมาตั้งแต่5 โมงกว่าๆเนี่ยบ้าน ไปเอานั่นมา
แล้วก็บอด
เล้าข้าว เล้าข้าวที่จะมาสร้าง งานเดี๋ยวไปถอดเครื่องแบบก่อน งานนู้นเขาบอกว่าให้ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาซื้อเราเนี่ย ได้ รับทราบข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็น ข่าวที่น่าเชื่อถือได้ จึงได้เข้าทำการจับกุม นายลาเมศสิมมะลิ ราษฎรบ้านกุดสิมคุ้มใหม่พร้อมด้วยของกลางยาบ้า 177 เม็ด โดยแจ้งข้อกล่าวหาว่ามียาเสพติดประเภทหนึ่ง ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายได้มีการบูรณาการขยายผล จนไปสามารถจับกุม นายเดชาเครือสวัสดิ์ และนางสาว เยาวธิดาถวิลการซึ่งเป็นภรรยา พร้อมด้วยของกลางยาบ้า 11,950 เม็ด พร้อมยึดทรัพย์สินตามพรบยึดทรัพย์พ.ศ.
134 คือรถจักรยานยนต์จำนวนสำคัญ สถานที่เกิดเหตุ ถนนหน้าบ้านดงทรัพย์รีสอร์ทหมู่ 8 ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ และต่อเนื่องไปที่กระท่อมไม่มีเลขที่ทางด้านทิศตะวันออกของบ้านนาเจริญ หมู่ที่ 6 ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นกระท่อมที่พักของนายเดชาเครือสวัสดิ์ จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจะได้ดำเนินการขยายผลจับกุมเครือข่าย ก็อยากจะนำเรียนว่าในการจับกุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการจับกุมที่มีการบูรณาการร่วมกันอย่างแท้จริง และชุดจับกุมก็พยายามจะขยายผล ไปหาเครือข่ายที่มีการนำยาเสพติดมาส่งในพื้นที่ เพื่อตัดเส้นทางการลำเลียงของยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่อำเภอเขาวง ก็อยากจะนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบถึงการดำเนินการในครั้งนี้ครับ